ค่าของเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เอาประมาณร้อยเก้า สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาพบกับผมนะครับบ๊อบโซล่าเซลล์บุรีรัมย์วันนี้มีโจทย์นะครับ ลูกค้าให้โจทย์มาก็คือพัน INDUCTOR นะครับ เอาไปใส่กับ Inverter หม้อแปลงขนาด เก้าสิบหก โวลต์นะครับ สองร้อย ไมโครเฮนรี่นะครับ ผมก็จะใส่ประมาณสามแกนนะครับ การที่เราจะรู้ได้ยังไงก็คือเราต้องทดสอบพันก่อนนะครับ ว่าสามแกนเราควรพันกี่รอบนะครับ แล้วก็กระแสลูกค้าประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ แอมป์นะครับ อยากได้ทนกระแสต่อเนื่องประมาณนั้นนะครับ มาทดสอบพันแกนก่อนนะครับ โดยใช้สายไฟทั่วไปก่อนนะครับ พันแล้วก็วัดนะครับ ก็หลังจากที่เราไอ้นี่แล้วเราก็ต้องเตรียมหาอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ก็จะเป็นสายไฟนะครับ ก็ผมก็ใช้เศษสายไฟก็ยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราควรใช้สายไฟขนาดเท่าไหร่นะครับ เราไม่รู้ว่าเราจะใช้รอบเท่าไหร่นะครับ ก็พันไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ไม่ได้นับรอบนะครับ พันไปเรื่อยๆจน จนเสร็จเลยนะครับ จนคิดว่าเรามันน่าจะได้แล้วนะครับ ก็ทีนี้จะมาวัดดูนะครับ ว่าค่าได้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้เราก็จะเพิ่มลวดเข้าไปอีกนะครับ ค่าที่เราได้ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณร้อยยี่สิบกว่า ทีนี้ผมก็จะพันเพิ่มเข้าไปนะครับ ค่าของเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เอาประมาณร้อยเก้าสิบ หรือหรือพันเพิ่มอีกสักรอบนะครับพันเพิ่มไปอีกหนึ่งรอบนะครับ สองร้อยพอดีเราก็จะมาเอาลวดออกนะครับ แล้วก็วัดความยาวของลวดนะครับ แล้วเราก็ไปหาลวดจริงมาหลังจากที่เราแกะได้แล้วนะครับ ก็วัดลวดที่เราพันเข้าไปนะครับ ประมาณ สองเมตรแปดสิบนะครับ ก็ผมก็เผื่อไปเป็นสองเมตรเก้าสิบนะครับ ทองแดงผมก็จะใช้ประมาณเบอร์สิบสี่ สามเส้นแล้วก็เบอร์สิบห้าเบอร์สิบหกอีกหนึ่งเส้นนะครับ ก็ทนกระแสประมาณแปดสิบแอมป์นะครับ ต่อเนื่องนะครับ เราก็จะพันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าลวดจะหมดนะครับ แล้วก็จะมาวัดค่าให้ดูอีกครั้งนะครับ ค่าของแกนนะครับ กี่ไมโครเฮนรี่นะครับ ขึ้นอยู่กับรอบนะครับ ของทองแดงนะครับ แล้วกระแสนะครับ กระแสที่ทนได้นะครับ ของ INDUCtor นะครับ ก็อยู่ที่ขนาดของทองแดงนะครับ เราก็คำนวณทั้งค่า ค่าที่พันเข้าไปนะครับแล้วก็คำนวณกระแสก็คือคำนวณ ขนาดของทองแดงด้วยนะครับ เพื่อจะได้กำลังวัตต์ของ Inverter ที่ โอเคขึ้นมานะครับ ลวดยาวก็จะพันยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าส่วนมาก INDUCTOR ที่พันเองก็จะอยู่ประมาณ เมตรห้าสิบนะครับอย่างสูงนะครับอย่างมากนะครับเพราะว่าใช้ระบบยี่สิบสี่ กับสี่สิบแปดโวลต์นะครับลวดก็จะยาวประมาณเมตรถึงเมตรห้าสิบนะครับ อันนี้มายาวกว่าก็คือสองเมตรเก้าสิบเซนนะครับ จากนั้นเราก็เริ่มมาพันลวดจริงกันนะครับ ลวดจริงที่เราใช้ก็จะเป็นเบอร์สิบสี่นะครับจำนวนสามเส้นนะครับแล้วก็แถมอีก เบอร์สิบหก หนึ่งเส้นนะครับ กระแส ที่คำนวณนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ แอมป์ต่อเนื่องนะครับ ก็พันตาม ที่เราวัดลวดเข้าไปเลยนะครับวัดทองแดงแล้วความยาวประมาณร้อยประมาณสองร้อยแปดสิบเซนนะครับผมเผื่อเป็นสองร้อยเก้าสิบเซนนะครับ ก็พันจนลวดเกือบหมดเลยนะครับแล้วเราค่อยมา ทดสอบกันอีกครั้งนะครับ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการขูดฉนวนนะครับ ขูดทำไมนะครับเพื่อให้ บัดกรีติดนะครับเพราะปกติ ทองแดงของเรานะครับจะมีฉนวนหุ้นหุ้มนะครับ ก็คือ เป็นฉนวนนะครับบางๆนะครับเป็นฟิล์มนะครับ หุ้มอยู่นะครับ เราก็จะขูดออกแล้วก็ใส่หางปลานะครับ ทีนี้เราก็จะ ไปบัดกรีกันนะครับ ขูดเราก็ต้องขูดออกทุกเส้นเลยนะครับ มีสี่เส้นนะครับเราก็ต้องขูดออกทั้งหมดเลยนะครับ โอเค ขูดออกทั้งสองด้านเลยนะครับ ตัวนี้กระแสนะครับอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ แอมป์นะครับ เป็นระบบ เก้าสิบหก โวลต์นะครับค่าที่เราพันได้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย ไมโครเฮนรี่นะครับ ก็ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ทีนี้เราก็มาเข้าหางปลานะครับหลังจากที่เราอันนี้เรียบร้อยแล้วก็หางปลาที่ให้ไปก็ร้อยแอมป์นะครับ หางปลาเราก็จะใช้คีมย้ำนะครับเพื่อความแน่นนะครับแล้วก็บัดกรีทีหนึ่งนะครับ ไม่ใช่คีมอันนี้นะครับอันนี้ก็คือคีม ล็อกไว้เฉยๆนะครับ เราก็จะใช้คีมไฮดรอลิกนะครับ เรายังไม่หนำใจนะครับเราจะเอาไปบัดกรีนะครับ บัดกรีนะครับ เราก็ต้องทำความสะอาดหน้าตะกั่วก่อนนะครับ เพื่อตอนเราบัดกรีมันจะได้สวยๆนะครับก็จุ่มน้ำยาประสานนะครับ ถ้าไม่จุ่มบัดกรีไม่ติดนะครับ เครื่องทุ่นแรงนะครับ ที่เราจะจุ่มเราก็ต้องอยู่พื้นที่โล่งๆนะครับเนี่ยถ้าเราไม่จุ่มน้ำยานะครับ มันก็ไม่ติดนะครับไม่ติดเลยนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับใส่ท่อหดนะครับ คลิปนี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับโช้คขนาดสองร้อยไมโครเฮนรี่นะครับ ขนาดแปดสิบแอมป์นะครับใส่กับ Inverter เก้าสิบหกโวลต์ ก็ห่อส่งลูกค้าโอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ